ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาร้านของเก่ากันแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอขวานนะครับขวานอันนี้ผมก็ว่าน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีนะครับ จากรายละเอียดงานที่มองนะครับ ก็สนิมคักแล้วก็ไม้ก็ชำรุดมากเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็จะมารื้อนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะรื้อลิ่มออกก่อนนะครับผมเพื่อที่จะทำการถอดฝานออกได้ง่ายนะครับผมอันนี้เราก็ค่อยๆค้อนใช้ค้อนเคาะออกนะอันนี้ก็ออกมาแล้วครับ สังเกตนะครับก็จะมีไม้แตกเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นตัวฝานครับมันก็อ่านว่าอะไรไม่รู้ใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยครับผมไม่รู้ว่าขวานอันนี้มันยี่ห้ออะไรนะครับผมส่วนไม้นะครับก็มีรอยแตกรอยลายงานนะครับผมแล้วก็ตัวที่ผมถอดออกก็แตกนะครับประมาณนี้เลยรายละเอียดงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะทำการขัดนะครับผมจะทำการขัดเปิดผิวไม้นะครับ เพื่อที่ผมจะทำการอุดรูไอ้พวกรอยแตกรอยงาอะไรประมาณนี้ครับผมก็ขัดไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้เราก็จะทำการขัดนะครับ สังเกตในการขัดของผมผมจะใช้โฟมรองนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ไม้มันไปกระทบกับพื้นนะครับ เพื่อผิวไม้จะได้ไม่ช้ำนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เราได้ทำการขัดนะครับ สังเกตก็จะมีรอยแตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝุ่นไม้นะครับผมแล้วก็จะผสมด้วยกาวลาเท็กซ์นะครับผมส่วนในการผสมนะครับ ผมก็ใช้กาวลาเท็กซ์นะครับ เทกับผสมกับฝุ่นไม้นะครับ ผมประมาณนี้เลย แล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยครับผม เราก็จะคนไปให้มันเข้ากันเรื่อยๆครับ ก็คนประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมาอุดรอยแตกอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะใช้นิ้วป้ายยัดไปเลยครับ <laughs> ง่ายๆดีครับผมใช้นิ้วป้ายยัดไปเลยครับผมอุดตามรอย ที่มันแตกครับผมเพื่อเหมือนกับเป็นการเติมเนื้อไม้นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับก็ไล่ๆอุดไปเรื่อยๆครับดูตำแหน่งที่มันแตกนะครับผม ก่อนอื่นนะครับที่ผมก็ระหว่างรอแห้งนะครับ ผมก็จะมาทำการขัดด้ามฝานนะครับผม เราขัดไปเลย ขัดเปิดสนิมนะครับผมก็จะใช้เตารีดเนี่ยแหละครับเป็นเตารีดกระดาษทรายนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อเหล็กนะครับ มันสึกหรอจนเกินไปก็ใช้ค่อยๆเก็บครับ ใช้กระดาษทรายรูปแบบนี้ครับผมก็ขัดไปเรื่อยๆครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำไปเป่าลนไฟครับ เพื่อให้ด้ามฝานนะมันแข็งนะครับ ในส่วนนี้ครับ ผมก็จะใช้หัวเชื่อมแก๊สนะครับลนนะครับลนไล่ไปเรื่อยครับลนแค่ตำแหน่งที่ใช้ในการผ่าฟืนอะไรประมาณนี้ครับผมก็ลนไปเลยครับ ลนให้มันแดงครับผมลนไปเลย ค่อยๆลนนะครับ เพื่อให้มันมีความแข็งแรงครับผมแล้วก็ไปจุ่มน้ำมันเครื่องแบบนี้นะครับผมก็จุ่มยกจุ่มยกนะครับ จุ่มไปเลยครับผมเราจะทำแบบนี้อยู่2รอบนะครับผม เดี๋ยวเราพอเราจุ่มครั้งที่1เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเช็ดนะครับแล้วก็จุ่มจนฝ่าแบบว่าฟันมันจะหมดนะครับเหมือนกับให้มันเย็นตัวลงอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็เช็ดเสร็จแล้วก็ลนอีก1ครั้งนะครับผมก็จะลนในตำแหน่งเดียวกันเลยครับเหมือนเดิมเลยครับ ก็จะลนอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับช่วงนะครับผมสังเกตดูเลยนะครับผม พอมันเริ่มร้อนเนี่ยเราก็จะไปจุ่มอีก1ครั้งครับผมก็จุ่มเหมือนเดิมครับ ค่อยๆจุ่มยกจุ่มไล่ไปให้มันโดนทุกตำแหน่งเลยนะครับผม ในการอบนะครับ ในการอบชุบมันก็มีหลายวิธีครับ ผมก็เลือกทำตามวิธีที่ผมมีนะครับผมทำได้อะไรประมาณนี้ครับ จะให้ผมไปใส่ตู้อบมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม เพราะว่าไม่มีครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาลมดำตัวส่วนด้านบนนะครับผมก็ทำแค่1ครั้งพอนะครับ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าครับ เพราะว่าในส่วนนี้ครับมันไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรมากมายนะครับผมไม่ต้องการความแข็งนะครับ นี่เราก็จะมาจุ่มนะครับผม จุ่มไปเลย ก็จะพลิกจุ่มทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้องยกไว้นิดนึงครับผม ประมาณนี้เลยครับผม จุ่มไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เราได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ก็สวยงามนะครับผม ก็ดำค่อนข้างจะดำนิดนึงครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นด้ามที่เราได้ทำการอุดไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการขัดนะครับผม ก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุดนะครับ เบอร์0 เพราะว่าเราขัดไปแล้ว1รอบนะครับผม นี่ก็จะเป็นขัดครั้งที่2 ก็ใช้ ใบกระดาษทรายละเอียดเลยนะครับผม ก็จะรูปลักษณะแบบนี้ครับ รูปทั้งตัวแหละครับ ก็แต่ว่าเราก็จะเน้นตรงที่เราโค้งนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีเนื้อเพิ่มขึ้นมา มันก็จะนูนนะครับผม ก็ค่อยๆไล่ไปครับผม ไล่ไปเลยครับ ตามซอกตามซอยเราก็ไล่เก็บเลยครับ ส่วนด้ามเดิมตัวนี้ครับ มันสวยมากเลยนะครับผม เพราะว่า ไม่รู้ว่าช่างสมัยก่อนเขาใช้วิธีอะไรนะครับ ที่ในการ ค่อยๆถากเป็น <laughs> แบบว่าเหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สวยงามครับด้ามครับ ผมเห็นยังถูกใจแล้ว ว่าจะนำกลับมาทำให้มันสวยครับ แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เป็นด้ามที่ผมขัดเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการตัดในส่วนที่มันแตกนะครับ ให้ได้ระดับเดียวกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม ด้ามที่เราขัดเสร็จแล้วนะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับ นี้เราก็จะมาทำการเจียนะครับผม เพราะว่าเราลดระยะเข้ามาครับ ส่วนโคนมันก็จะใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้ครับ เราก็ต้องเจียนะครับ เจียหลบครับ เจียให้มันเหมือนกับว่า ลดเนื้อในส่วนด้านหลังอะไรประมาณนี้ครับผม ค่อยๆเจียไปเลย เล็มไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆเจียไปครับผม เสร็จแล้วก็ต้องทำการเลื่อยด้วยนะครับ เลื่อยผ่าบากร่องเพื่อที่จะไปใส่ลิ่มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองประกอบดูนะครับ ว่าชิ้นงานเราจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ก็เลื่อยผ่าไปก่อนนะครับผม นี่ลุงผมก็เลื่อยให้นะฮะ เดี๋ยวจะมาดูเลยนะครับผม ว่าระหว่างตอนเราไปทำลิ่มครับ มันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับผม นี่ก็ผ่าลงไปให้ลึกสักนิดนึงก่อนนะครับ ลองดูก่อนครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ค่อยเลื่อยเพิ่มนะครับผม ต่อมาเราก็ทำการประกอบครับ ก็จะกระแทกลงไปแบบนี้ครับผม กระแทกลงไปก่อนเลย ค่อยๆกระแทกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยหินเจียนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้เตารีดนะครับ เก็บรายละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะครับผม เพื่อที่ตอนเวลาเราไปทำสีนะครับ สีน้ำมันมันก็จะสวยนะครับผม ให้มันเป็นผิวงานเดียวกัน ไม่งั้นจะเป็นคนละผิวงานนะครับผม แล้วก็ค่อยเข้าตามร่องกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เก็บตำแหน่งที่มันสึกหรอหรือว่าบีบอะไรมาประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ผมขัดเสร็จนะครับ ก็สังเกตนะครับเนียนแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการใส่ลิ่มนะครับผม นี่จะให้ดูหลายๆมุมนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะ มาอัดลิ่มนะครับผม นี่ก็เป็นเหล็กที่ผมมีอยู่ครับ ก็เป็นเหล็กขนาด2นิ้วนะครับ 2 นิ้วหนา3มิลนะครับผม นี่ก็จะเจียให้มันแหลมนะครับผม ก็จะเจียไปด้านหนึ่งเลยครับผม เพื่อที่จะให้ทำการตอกลิ่มได้ง่ายนะครับ พอเราเอาด้าม มาวัดแล้วเราก็ทำการตัดเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตอกออกนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราลบคมอะไรเสร็จแล้วครับ ก็จะวางในลักษณะแบบนี้นะครับผม แต่ว่ามันตื้นไปครับ เดี๋ยวผมก็จะเลื่อยเพิ่มให้ลึกลงไปอีกหน่อยนะครับผม เพื่อที่จะทำการตอกง่ายแล้วก็ไม่แตกด้วยนะครับผม ก็เลื่อยลงไปเลยแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบนะครับ การประกอบครับผมก็จะใส่ในลักษณะเดิมเลยนะครับ ก็จะเคาะลงไปสักหน่อยนะครับผม แล้วก็นำลิ่มมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะตอกลิ่มลงเลยครับ เราก็มาทำการตอกลิ่มลงไปเลยครับ เราก็จะตอกลิ่มให้สุดลงไปเลยนะครับ เพื่อให้เหมือนกับว่าไม้มันเบ่งให้มันแน่นนะครับผม ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ลักษณะงานก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราทำอะไรเสร็จแล้วเราก็มาทำการเก็บสีน้ำมันเลยนะครับผม นี่เราก็ทำการทา ก็จะทาอยู่ประมาณ 2-3 รอบเลยนะครับ ก็สังเกตดูพอเวลาทาแล้วไม้มันก็แดงสวยงามเลยนะครับ แบบไม่กล้าเอาไปใช้เลยครับผม เสียดาย <laughs> พองานสวยแล้วประมาณนี้ก็ไม่อยากจะใช้งานแล้วนะครับผม ก็ค่อยๆทาไปครับ นี่ก็จะเป็นครั้งที่1ครับ พอครั้งที่1มันก็เริ่มมีสีสันสวยงามแล้วนะครับผม แต่ว่าเราจะทาอยู่ประมาณ3รอบเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะงานที่ทาเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมด3รอบครับ ก็สวยสดงดงามครับ ก็จะให้ดูรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับผม งานก็รมดำสวยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนำไปรับครับ รับให้มันคมครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็ให้ดูหลายๆมุมครับผม ก็ให้ดูทุกมุมเลย <laughs> ก็สวยงามครับ รายละเอียดงานนะฮะ นี่ก็มาลองฟันดูครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับ จะได้มีผลงานดีมาให้พี่ๆดูอีกนะครับ